Hi Clappers ชาเลนใหม่ของ ClipClaps มาแล้วค่ะ ชาเลนตีไข่คุณพบหรือยัง ในชาเลนนี้คุณต้องเตรียมไข่ไก่หนึ่งลูก แล้วก็ชามพลาสติกหนึ่งชามนะคะ นอกจากนี้แล้วคุณต้องชวนเพื่อนคนนึงมาเล่นกับคุณนะคะ คลุมไข่ไก่ด้วยชามพลาสติก แล้วก็ตีชามพลาสติกเป็นจังหวะและแรงๆทุกคนสามารถเคลื่อนย้ายชามพลาสติกได้ เมื่อฝ่ายหนึ่งเคลื่อนย้ายชามพลาสติกแล้ว ฝ่ายตรงข้ามต้องตีต่อต่อไปนะคะ ก็คือตีส่วนที่ไม่ได้วางไข่ไก่ คุณต้องตีไข่ไก่ให้รวดเร็วและห้ามหยุดค่ะ หากมีใครหยุดในกลางคัน คนนั้นจะต้องโดนตีหน้าฝักนะคะ หลังจากนั้นแล้วเล่นรอบที่สองต่อค่ะ
ผู้แพ้จะต้องโดนลงโทษไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราจะให้คุณออกแบบส่วนการลงโทษ คุณสามารถเลือกวิธีการลงโทษได้ตามใจ
อันนี้คือการลงโทษนะคะ Are you ready? ก่อนเริ่มคุณต้องพูดอย่างชัดเจนและเสียงดังในตอนต้นของวิดีโอ ClipClaps ชาเลนจ์ตีไข่นะคะ ClipClaps
คลิปคลาสชาเลนตีไข่
ชาเลนตีไข่
แรง
โอเคเอาใหม่ โอเคโอเค
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
เออ
ไม่เป็นไร
โอเคเอาใหม่ โอเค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  โอเคมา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 อันนี้คือการลงโทษนะคะ Are you ready?
เพื่อนๆทุกคนนะคะ รีบมาเข้าร่วมชาเลนจ์ตีไข่กันเถอะ โอกาสได้รับรางวัลเป็น 200 ดอลลาร์ ห้ามพลาดนะคะ